สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มจากพลังงานของชาวราศีเมถุนก่อนเลยค่ะ The Devil นะคะ สามดาบ เจ็ดถ้วยค่ะ สามถ้วย แปดดาบค่ะ ห้าเหรียญ Temperance ค่ะ The Magician Page of Swords และ The High Priestess โอเคนะคะสำหรับพลังงานของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าคุณกำลังพบเจอกับปัญหากับอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้นะถ้าเป็นพลังงานด้านความรักแล้วแล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่แล้วนะในตรงนี้ ชาวราศีเมถุนเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับ จริงๆแล้วค่ะ มีคนเข้ามาเยอะแต่ชาวราศีเมถุนไม่ได้เปิดอกเปิดใจนะในตรงนี้ ถ้ารักถ้าชอบใครแบบต้องแบบจริงจังจริงๆ ต้องแบบว่าใช่จริงๆอะค่ะ ถึงจะเปิดตัวเปิดใจนะ ในตรงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณคบอยู่นะ ก็บอกเลยว่า ถามว่ารักไหมรักค่ะ มีความรักที่เหมือนก็ไม่สามารถที่จะถอนตัวได้ง่ายๆค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย พลังงานความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะ ขึ้นมาเป็นเหมือนกับว่าตัวคุณเองค่ะ อาจจะพบเจอกับอุปสรรคปัญหาในความรัก ในเรื่องของบุคคลที่สามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะทำให้คู่ของคุณเกิดการทะเลาะกัน เกิดการมีปัญหากันเกิดขึ้นค่ะ ในตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ค่ะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเข้ามาแบบ พัวพันกับคู่คนของคุณนะคะ ในตรงนี้อาจจะเข้ามาขายขนมจีบ อาจจะเข้ามาแบบอยากคบอยากคุยเนาะ ในตรงนี้เพราะว่าคู่ของคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เช่นกันนะคะ อีกในนึงค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ในตอนนี้นะ มีเรื่องทะเลาะกัน เป็นเรื่องของเรื่องของเอ่อนิสัยของคุณนิสัยของเขาที่เหมือนกับปรับจูนกันไม่ได้ค่ะ ในตรงนี้ก็ต้องปรับต้องเคลียร์กันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ จะเป็นปัญหาจะเป็นประเด็นได้แต่ในตรงนี้ด้วยพลังงานแล้วอะค่ะ ในหลายๆคู่จะพบเจอกับความสัมพันธ์แบบมือที่สามเข้ามาพัวพันนะคะ แล้วทำให้คุณในช่วงเดือนนี้ ไม่แฮปปี้เท่าไหร่อ่ะ มันเหมือนเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมาเครียดนะคะ แต่ในตรงนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรได้มากไปกว่านี้ไม่ได้อ่ะ เหมือนกับว่าก็คอยให้โอกาสเขาที่จะเอ่อเคลียร์หรือว่าปรับอะค่ะ ในตรงนี้เหมือนต้องคุยกันก่อนนะ อืม ตรงนี้ค่ะยังไงแล้วเขายังถูกใจคุณนะ เขาจะเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์คุณค่ะ ในช่วงเดือนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณด้วย ไม่ค่อยดูแล take care คุณเท่าที่ควร ยิ่งทำให้ชาว ราศีเมถุนนะ ยิ่งแบบ คิดกังวลใจไปใหญ่ค่ะ กับความรักความสัมพันธ์นะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะในตรงนี้ The Magician ขึ้นมา เขาเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว แล้วในตรงนี้ความ friendly ของเขาความแบบ ชอบ take care ดูแลคนนะคะ เนี่ยแหละที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ทำให้ชาวราศีเมถุนนะมีความเครียดมีความวิตกกังวลมีความหึงหวงขึ้นมาค่ะในเดือนนี้ Temperance แต่คุณก็พยายามที่จะอยู่นิ่งๆแล้วก็เหมือนกับว่าคอยดูสถานการณ์ค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อพยายามที่จะใจเย็นพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะให้มันดีที่สุดในตรงนี้เนาะไม่อยากที่จะทำให้เป็นปัญหาไม่อยากที่จะทำให้เป็นประเด็นใหญ่นะแต่ก็บอกเลยว่าก็ยังไงก็ให้ระมัดระวังในการคุยกันค่ะให้คุยกันด้วยเหตุผลเนาะอย่าใช้อารมณ์ค่ะเพราะว่ามันจะเกิดปัญหามีปากเสียงกันได้ง่ายค่ะในช่วงเดือนนี้ The High Priestess ขึ้นมาปิดท้ายนะคะค่ะเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ในหลายๆคู่แล้วอ่ะอืมมันก็ทำให้คุณรู้สึกถึงความหวาดระแวงรู้สึกถึงความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์กลัวจะมีคนอื่นๆเข้ามากลัวเขาจะคบใครกลัวเขาจะแอบคุยกับคนอื่นนะคะในตรงนี้พลังงานขึ้นมานะคะในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันได้ง่ายค่ะระหว่างคุณกับคนรักนะเป็นช่วงเวลาที่ต้องคุยกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับ ปรับความสัมพันธ์กันเหมือนว่าอาจจะรับรู้เรื่องราวต่างๆมาเรื่องที่ไม่ดีเรื่องของมือที่สามนั่นในพวกนี้ค่ะต้องคุยกันก่อนเนาะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะเพื่อจะทำให้เหมือนให้สบายใจมากขึ้นน่ะเออไม่งั้นก็จะต้องกังวลใจจะต้องมานั่งแบบวิตกกังวลจะต้องมานั่งแบบ เป็นความเครียดที่สะสมอยู่กับชาวราศีเมถุนนะเนาะยังไงก็เปิดอกเปิดใจคุยกันค่ะมองว่ายังไงแล้วมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะต้องเจอเนาะบางคู่ก็เป็นแค่เรื่องราวที่คุณกับเขาอะ ต้องปรับต้องจูนเรื่องนิสัยกันนะคะในตรงนี้นิสัยที่คุณไม่ชอบให้เขาทำเขาไม่ชอบให้คุณทำในตรงนี้ค่ะ ที่จะมีประเด็นมีปัญหากันขึ้นได้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะในเดือนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ในความสัมพันธ์นี้เขาคิดอะไรอยู่คะ Page of Pentacles สิบถ้วยค่ะ The Moon แปดถ้วย แปดเหรียญค่ะ Queen of Pentacles สิบดาบ Page of Cups หกดาบค่ะ และ King of Swords โอเคค่ะ อ่าสำหรับพลังงานของเขานะคะ ในตอนนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงเขายังมีใจให้คุณอยู่ค่ะ แล้วเขาก็มองไปถึงเรื่องอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยนะที่เหมือนกับว่า มีการมองถึงเรื่องสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ อีกในนึงก็เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเขานะในตรงนี้ค่ะ ถามว่าเขามีเรื่องให้คิดไหมก็มีค่ะ เรื่องที่จะเป็นปัญหาที่จะเป็นประเด็นกับคุณเนี่ยเขาก็เก็บไปคิดเก็บไปเครียดเหมือนกันนะค่ะในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดูแลเอาใจใส่ take care กันนะคะถ้าถามเรื่องใจแล้วอ่ะเขาก็มีใจให้คุณนะเขาก็พร้อมที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้แหละแต่ปัญหาประเด็นที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในเดือนนี้ค่ะ ก็ให้ระมัดระวังนะมันเหมือนว่าเป็นเรื่องเครียดๆอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่า เกิดขึ้นแล้วเหมือนกับ คุยกันอาจจะเหมือนกับต้องหาเวลาหาโอกาสคุยกันจริงๆเนาะมันถึงจะเคลียร์ใจกันได้ค่ะเพราะในตรงนี้ Page of Cups ขึ้นมา เขาก็รอนะเขาก็มีใจให้คุณ ถามว่ามีใจไหมมีใจผูกพันไหมผูกพันค่ะแล้ว ถามว่ารักไหมก็รักนะด้วยความด้วยพลังงานขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แต่ด้วยปัญหาที่คุณกับเขาจะพบเจอกันเนี่ยค่ะจะได้พบจะได้เจอเนี่ยนะมันอาจจะเป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นแบบที่ทำให้คุณทั้งคู่ค่ะเหมือนว่าเคลียร์กันไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องราวการทะเลาะกันแล้วทำให้เกิดปัญหาที่เหมือนกับบอกเลิกกัน บอกจบความสัมพันธ์ move on จากกันค่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคู่ที่จะต้องจบต้องจากนะคะในตรงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของช่วงที่โกรธแล้วมีการบอกเลิกกันน่ะแต่มันเหมือนกับ ต้องให้เวลาค่ะต้องให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในมุมของตัวเองสักพักหนึ่งอะแล้วจะถึงขั้นที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ โอเคค่ะเรามาดูนะคะว่าคุณกับเขาจะเคลียร์ใจกันได้ไหมคะในตรงนี้นะ Justice ห้าไม้ The Lover แปดไม้ค่ะ อ่ายังไงแล้วยังมีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยกลับมาเคลียร์ใจกันนะ สองไม้ค่ะ หกถ้วย The Fool Nine of Swords สามไม้ Death โอเคค่ะพลังงานในตรงนี้นะคะระหว่างคุณกับเขานะถ้ามีปัญหามีประเด็นกันนะคะจะกลับมาเคลียร์ใจกันเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะใช้เหตุผลในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะในปัญหาครั้งนี้คุณกับเขาพยายามที่จะใช้เหตุผลในการพูดคุยกันนะแต่ก็บอกเลยค่ะว่าในหลายๆคู่บางครั้งบางทีมันก็เกิน limit อ่ะมันเหมือนมัน peak ไปแล้วมันแบบโมโหไปแล้วก็มีการบอกเลิกกันแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะกลับมาติดต่อ contact กันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเคลียร์ใจค่ะ แล้วพลังงานของหกถ้วยนะ เขาก็จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ ในตรงนี้ ไม่อยากเครียด ไม่อยากที่จะกดดันตัวเองมากไปกว่านี้ เหมือนกับว่า เอ่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ ถ้าคุณทั้งคู่เข้าใจกันมากพอ จับมือกันให้มั่นพอ รักกันให้มากพอค่ะ ยังไงแล้วอ่ะ ข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้นะ เพราะว่ามองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณกับเขาเชื่อใจกันมากพอไหม อืม ในตรงนี้ค่ะ ต้องให้โอกาสกันนะ ต้องคุยกันให้ให้มากที่สุดนะคะ คุยกันให้เคลียร์ แล้วมันถึงจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ในตรงนี้ค่ะ มองว่าคุณกับเขาได้กลับมาคุยได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ แล้วมันจะทำให้จบกับปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่มันวุ่นวายอะค่ะ มันก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้จบไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมเอ่ย เขาคิดกับคุณยังไงคะ Eight of Wands The Hierophant รักผูกพันนะคะ Queen of Wands แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะมั่นคงในความสัมพันธ์ด้วย สองดาบ The Chariot ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เขาเหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ เขาก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหา ไม่อยากให้มันเกิดประเด็นนะคะ ในตรงนี้ถามว่ารักไหม รักนะ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันกับคุณนะ ในตรงนี้มีปัญหามีประเด็นกันนะ เขาก็อยากคุยอยากเคลียร์นะคะ และในตรงนี้พลังงานของเขาเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่บ้างานอะนะ จะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่ด้วยอะค่ะ ในตรงนี้ แต่เขามั่นคงในความรักความสัมพันธ์ เป็นสายใยผูกพันระหว่างคุณกับเขา การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เป็นเรื่องที่เบื้องบนกำหนดมานะ คุณทั้งคู่เหมือนกับว่าทำบุญทำกรรมร่วมกันร่วมกันมาค่ะ ในตรงนี้ อืม มองว่าเป็นคู่กันนะคะโอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของไพ่ต้องการจะให้คู่ของคุณระมัดระวังในเรื่องใดคะ The Fool ห้าเหรียญค่ะ แปดเหรียญ เจ็ดไม้ และ The Empress อ่า สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากไป หรือว่าอาจจะคิดเรื่องของตัวเองมากไปในตรงเนี้ย เอ่อ ก็บางครั้ง บางครั้งบางทีมันก็ต้องแชร์ความรู้สึกกันบ้างอะค่ะ และในตรงเนี้ยค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องแบบการไม่มีเวลาให้กันนะ มันจะทำให้ เอ่อ คนรักอาจจะเกิดความน้อย น้อยใจ อาจจะเกิดความแบบคิดกังวลใจอะค่ะ เครียดได้นะ ในตรงนี้มองว่าต้องหมั่นคอยดูแล take care กันค่ะ พลังงานของแปดเหรียญขึ้นมาเนาะพอดีเลยค่ะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของการดูแล take care เอาใจใส่กันนะ มองว่าคุณต้องเพิ่มการ การดูแลการ take care ให้มากกว่านี้ค่ะ บางครั้งบางทีชาวเมถุนเนาะ เป็นคนเก็บความรู้สึกค่ะ บางครั้งบางทีรักมากแต่ไม่แสดงออกก็เป็นไปได้นะในตรงนี้ค่ะ รักต้องบอกชอบต้องบอกเนาะเหมือนกับว่าทำให้ คนรักอะรู้สึกดีหรือว่าคุณกับเขาอะค่ะได้แบบว่ารู้ใจกันมากขึ้นด้วยนะในตรงเนี้ยมันคอยดูแล take care กันค่ะแล้วก็เรื่องของเอ่อความหึงหวงในตรงนี้ก็ ต้องค่อยๆปรับไปเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตรงเนี้ยมองว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีคนเข้ามาทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะเพราะว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่ค่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงขึ้นมานะ ค่ะที่ต้องระวังก็เป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันนะคะในตรงนี้เนาะให้เปิดอกเปิดใจคุยกันค่ะ รับรองว่าไปได้แบบ smooth นะคะคู่ของคุณนะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเอ่ย เก้าดาบค่ะ Page of Wands Nine of Swords หกดาบ Queen of Pentacles หกถ้วย Eight of Pentacles Nine of Pentacles The Emperor ค่ะและ The Star โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะมันก็ยังจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาค่ะในตรงนี้มองว่าเป็นสภาวะรอบๆตัวคุณที่อาจจะแบบว่าทำให้คุณเครียดก็ได้นะจะเป็นเรื่องพ่อแม่พี่น้องเรื่องงานเป็นไปได้หมดค่ะแม้แต่เรื่องคนรักด้วยในตรงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองค่ะค่อยๆรักเขามากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะจนถึงว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรอ่ะมันก็ ตัดกันยากค่ะในตรงนี้และในหลายๆคู่นะคะที่อาจจะบอกเลิกกันอาจจะจบกันมาก่อนหน้านี้นะหรือว่าโกรธกันงอนให้กันนะคะจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันจะได้กลับมาคุยกันนะ Queen of Pentacles ยังไงแล้วคุณยังรักคุณยังรอเขาอะในความ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรค่ะคุณไม่ได้เปลี่ยนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะแค่รอให้เขากลับมาเคลียร์ตัวเองแค่รอให้เขาเหมือนกลับมาเคลียร์ใจกลับมาแบบเอ่อขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยค่ะชาวราศีเมถุนพร้อมที่จะรอนะมองว่าปัญหาประเด็นระหว่างคุณกับเขาที่เกิดขึ้นนะคะยังไงแล้วมันจะได้รับการแก้ไขยังไงแล้วจะมีเกณฑ์การกลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันนะ เพราะพลังงานของหกถ้วยขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจเขาจะกลับเข้ามาดูแล take care คุณเหมือนเดิมนะ พลังงานของ Eight of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ความผูกพันยังอยู่นะคะระหว่างคุณกับเขาคุณมั่นคงในความรักครั้งนี้ด้วยค่ะแล้วก็ในในหลายๆคู่อย่างที่ Mika บอกนะว่าที่มีปัญหามีประเด็นกันจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ The Emperor และ The Star ขึ้นมานะคะมองว่ายังไงแล้วอะค่ะเขาก็ยังต้องการให้ ชาวเมถุนอยู่ในความสัมพันธ์นะในตรงนี้เขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะเพราะว่าอะไรเขาก็หลงเสน่ห์ชาวราศีเมถุนเหมือนกันนะคะด้วยพลังงานของเขาอะค่ะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่อาจจะเป็นคนเก็บความรู้สึกนะเป็นคนสุขุมนุ่มลึกค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่สามารถดูแล take care คุณได้เป็นคู่คิดของคุณได้เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณได้คอย support คุณได้ค่ะคนคนนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะก็บอกเลยว่าก็พบกับปัญหาอุปสรรคกับการทะเลาะกันบ้างนะ ในหลายๆคู่ค่ะมีการบอกเลิกบอกลากันไปนะในหลายๆคู่ค่ะอาจจะเป็นเรื่องการงอนกันโกรธกันนะแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังได้กลับมาคุยกันยังได้กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะในตรงนี้มองว่ายังไงแล้วคุณกับเขาปรับความสัมพันธ์กันได้ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ก้าวผ่าน ปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ